สวัสดีครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า เครื่องประดับที่ มีพลอย9ชนิดแบบนี้นะครับ หรือแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ หรือจะเป็นแบบนี้ หรือ จะเป็นลักษณะนี้ หรือจะเป็นจี้นะครับที่ลักษณะนี้ ก็จะมีพลอยสีสีเนี่ย9ชนิดเนี่ย หรือจะเป็นกำไลลักษณะนี้นะครับ ที่เราเรียกว่านพเก้าเนี่ย ถึงได้อยู่ยงคงกระพัน ถึงได้เป็น ที่หมายปอง ของใครหลายๆคน มาอย่างยาวนาน บางท่านนะครับในลูกค้าผมบางท่านเนี่ย บอกไว้เลยว่า ในชีวิตหนึ่งเนี่ยจะต้องขอมีนพเก้าสักชิ้นหนึ่งหรือสักชุดหนึ่งอะไรก็ได้ หรือบางท่านนะครับลูกค้าเราบางท่านเนี่ย สะสมนพเก้าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับบางท่านมีเป็น10 10ชุดมีทุกคอลเลกชันเลย ทำไมล่ะครับ ทำไม นพเก้า จึงครองใจผู้คน ได้อย่างยาวนาน ทำไม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เป็นเพราะอะไรตามผมมานะครับ ถ้าเราจะสังเกตนะครับว่า วัฒนธรรมของเราหรือประเพณีอะไรของเราเนี่ยมักจะได้รับ อิทธิพลมาจากอินเดียนะครับ ใช่แล้วครับเช่นเดียวกัน นพเก้าเนี่ย เราเองก็ได้รับ อิทธิพล มาจากอินเดีย ส่วนมาก ถ้าเราสังเกตได้ก็มักจะมาจากทางพราหมณ์ใช่ไหมครับ ทางพราหมณ์เนี่ยก็จะมักจะมี เรื่องราวของโหราศาสตร์นะครับ เขาก็จะมีความเชื่อกันว่า ดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลหรือดวงดาวในจักรวาลเนี่ย จะมีผลต่อดวงชะตาของมนุษย์แต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า สามารถ ให้ชะตานั้นได้รับพลังจากดวงดาว หรือพลังจากจักรวาล ดวงชะตานั้นหรือท่านนั้นก็จะสามารถ สมหวังกับสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างง่ายๆนะครับ เหมือนกับว่า เจ้าชะตานั้นน่ะ ได้รับพลังพิเศษจากดวงดาวหรือ ได้รับพลังพิเศษ จากจักรวาลนั่นเองนี่แหละครับ คือการจุดเริ่มต้นของ นพเก้า จากนั้นนะครับ เขาจึงได้คิดค้น และเทียบเคียง กับอัญมณี นะครับ ขึ้นเอาดวงดาว ในจักรวาล มาเทียบเคียง เป็นอัญมณี ได้ดังนี้นะครับ โดยอันดับที่1เพชรนะครับ ใช้แทนดาวศุกร์ ทับทิม จะแทนพระอาทิตย์ มรกต จะแทนดาวพุธ บุษราคัม จะแทนดาวพฤหัสนะครับ โกเมน จะแทน ดาวราหู ไพลิน จะแทน ดาวเสาร์ มุกดาหารนะครับ จะแทนพระจันทร์ เพทาย จะใช้แทน ดาวอังคารและสุดท้ายไพฑูรย์เนี่ย จะแทนดาวเกต นี่ตามหลักโหราศาสตร์นะครับหลักโหราศาสตร์จะมีดาวที่เราไม่คุ้นชินอยู่2ชื่อก็คือ ดาวราหูกับดาวเกต หลักโหราศาสตร์แล้วจะมีครับแต่ว่าปกติแล้วจะไม่มีดาวราหูกับดาวเกตเป็นเงาแต่หลักโหราศาสตร์เนี่ยถือว่า ดาวสองตัวนี้มีอิทธิพลดาวสองดวงนี้มีอิทธิพลนะครับ แต่พอมานี่คือหลักความเชื่อที่มาบ้านเราแล้วนะครับแต่ถ้าจากทางอินเดียเลยเนี่ย จะต่างพลอยอัญมณีต่างกันอยู่2จุดนะครับก็คือ นำมาเมืองไทยเนี่ย มุกดาหารจะใช้แทนพระจันทร์แต่ ที่อินเดียเนี่ย พระจันทร์จะใช้ไข่มุกนะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือ บ้านเราเนี่ยเพทาย จะแทนดาวอังคาร แต่ว่าถ้าเป็นอินเดียเนี่ย จะใช้เป็นปะการังเพราะฉะนั้นเมื่อเรา ไปเห็นหรือเดินทางไปอินเดียไปพบกับ นพเก้าหรือนพรัตน์ทางอินเดียนะก็จะมีจุดต่างกันอยู่2จุดนี่แหละครับ เห็นไหมครับว่า จากความเชื่อเรื่องดวงดาวเรื่องจักรวาล มาถึงอัญมณีแล้วเห็นไหมครับเดินทางมาถึงตรงนี้แหละเดี๋ยวมาดูกันต่อเห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ย เมื่อได้การเทียบเคียง ดวงดาวกับ อัญมณีแล้วเนี่ย ในพลอยหรืออัญมณีแต่ละชนิดเนี่ย ก็จะได้รับความมงคล ด้วยตัวเขาเองและความมงคลจากดวงดาวดังนี้นะครับ อันดับที่1เห็นไหมครับเพชรเนี่ย ก็จะให้ความมงคลด้านการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ชนะศัตรู และก็ร่ำรวย เพราะว่า เนื่องจากว่าเพชรเนี่ย ถ้าในระดับสเกลโมแล้วเนี่ยความแข็งเนี่ยเพชรจะมีความแข็งมากที่สุดก็คือระดับ 10 นะครับลองลงมาจะเป็นแร่โครันดัมนะครับ ลำดับที่ 2 ก็คือทับทิมเห็นไหมครับทับทิมคือแร่โครันดัมสีแดงที่แทนพระอาทิตย์นะครับทับทิมเนี่ยจะให้ความหมายเรื่อง ความสำเร็จนะครับแล้วก็ ลาภยศ และก็อายุยืนนะครับ ลำดับที่ 3 ก็จะเป็นสีเขียวนะครับคือมรกต มรกตเนี่ย ก็จะให้ความหมายของการกล้าหาญปกป้องอันตรายและก็เรื่องของความศรัทธานะครับ มาถึงอัญมณีที่ 4 สีเหลืองก็คือ บุษราคัมนี่บ้านเรามีนะครับบุษราคัมบ้านเรามีอยู่ที่ บางกระจะที่จันทบุรีบุษราคัมเนี่ย ก็จะให้ความหมายเรื่องการ มีเสน่ห์นะครับแล้วก็เป็นที่รัก มาถึงลำดับที่ 5 จะเป็นสีออกแดงเขาเรียกว่าแดงก่ำนะครับเขาเรียกว่า โกเมนนะครับโกเมนจะให้คุณสมบัติของ เรื่องความสุขภาพดี อายุยืนครับ ลำดับที่ 6 ในบทก่อนจะเรียกว่านิลการนะครับเป็นชื่อเดิมชื่อปัจจุบันก็คือไพลินสีน้ำเงินเป็นแร่คอรันดัมที่มีความแข็งก้าวเหมือนกับบุษราคัมเหมือนกับทับทิมนะครับ ไพลิน จะให้ความมงคลด้านความรักความเมตตากรุณาและความร่ำรวยเช่นกันนะครับ แล้วก็มาถึงพลอยสีขาวๆนวลนัวมีเส้นวุ้นๆเหมือนพระจันทร์ก็คือลำดับที่ 7 ครับคือ มุกดาหาร คราวนี้มุกดาหารเนี่ย จะส่งผลให้ความ บริสุทธิ์ร่มเย็นแล้วก็ ความ ชนะความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ พอมาถึงลำดับที่ 8 ลำดับที่ 8 จะเป็นพลอยสีออกน้ำตาลน้ำตาลบางทีก็เป็นสีฟ้าๆนะครับเขาเรียกว่าเพทายนะครับ เพทายจะให้ความหมายถึงความการร่ำรวยการชนะคดีความต่างๆนะครับ พอมาถึงลำดับสุดท้าย จะเป็นพลอย สีออก เหลืองๆแต่ว่า จะมีเส้นพาดหน้าพลอยที่เป็นตาแมวภาษาสากลจะเรียกว่าคริสโซเบเรลนะครับหรือไพฑูรย์นั่นเอง ไพฑูรย์เนี่ยจะให้ความ คุ้มครองแล้วก็ปกป้องฟืนไฟแล้วก็ไพฑูรย์เนี่ยเหมือนกับว่า จะ ให้พลังด้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันนั่นเองนะครับนี่แหละครับคือความหมายที่ อัญมณี ต่างๆใน9ชนิดนั้น ได้ให้ความมงคลเอาไว้นะครับ นี่แหละครับเป็น หัวใจของ นพเก้าทีเดียวเดี๋ยวเรามาต่อว่า แล้วเมืองไทย มาถึงเมืองไทยเนี่ย ยังไงนะครับ ในบ้านเราถ้า เคยได้ฟังบทกลอนบทนี้ซึ่งนักอัญมณีทุกคนก็มักจะ เคยได้ฟังนะครับหรือว่าทุกท่าน ที่ชอบนพเก้าจะเคยได้ยินมาบ้างแหละก็คือ เพชรดี มณีแดง เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสด บุษราคัม แดงแก่กำ โกเมนเอก สีหมอกเมฆ นิลการนี่แหละครับนิลการนะครับเป็นชื่อเดิมของไพลินสีหมอกเมฆนิลการ มุกดาหารหมอกมัว แดงสลัวเพทายและ สังวานสายไพฑูรย์นี่แหละครับคือชื่อกลอนที่ ชื่อของนพเก้าเอามาเรียงร้อยเป็นกลอนบทหนึ่งนะครับ คราวนี้บ้านเราเนี่ยก็มีนพเก้าได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่สมัย สุโขทัยนะครับมาอยุธยา แล้วก็มาที่ชัดๆก็คือมาในสมัยรัตนโกสินทร์สมัย สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชเกล้ารัชกาลที่4นะครับ ตอนนั้นเนี่ย มี เขาได้กล่าวกันว่าท่าน พระราชทานให้ทำ แหวนนพเก้านี่นะครับ สำหรับแจกให้กับข้าราชบริพารและก็ขุนนาง และ ก็ประชาชนบุคคลทั่วไปที่ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินนี่แหละครับเพราะนั้นแหวนนพเก้าใน ตั้งแต่นั้นมาจึงเป็นที่นิยมมากๆถือว่าเป็นของที่ สูงศักดิ์และก็ ของที่ใครๆก็อยากมีไว้ครอบครองนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ถ้าเราได้สังเกต จริงๆแล้วเนี่ย กรุงเทพมหานครเนี่ยหรือในยุค รัตนโกสินทร์ในการเริ่มกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ก็ได้สถาปนากรุงเทพเป็นเมืองหลวง ใช่ไหมครับ พอสถาปนากรุงเทพเป็นเมืองหลวงแล้วเนี่ย ก็ให้ชื่อกรุงเทพดังนี้ว่าที่เราเคยได้ฟังกันแล้วนะครับ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพ ประโยคนี้สำคัญนะครับ นพรัตน์ราชธานีบุรีลมย์นี่แหละ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกคติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ เห็นไหมครับ มีท่อนทองท่อนหนึ่งที่บอกไว้ว่า นพรัตน์ ราชธานีบุรีลมย์เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ เป็นเมือง ว่าก็ว่าได้เป็น เมืองนพเก้าเลยล่ะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดู อีกนิดหนึ่ง นะครับว่า สุดๆยังไงนะครับ เห็นไหมครับว่า เรา กรุงรัตนโกสินทร์เราเนี่ยเหมือนกับอยู่ในดินแดน ของ นพเก้าอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ครอบครองนพเก้า หรือผู้ที่อยากได้นพเก้า นพเก้าจึงเป็นความใฝ่ฝันและเป็นสิ่งล้ำค่ามากๆนะครับ ผู้ใดได้ครอบครองก็จะทำให้ ภูมิใจและก็ได้รับ มงคล ดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับ หรือเปรียบเสมือนกับว่า เราได้รับพลังจากดวงดาวเห็นไหมครับหรือ เปรียบได้อย่างหนึ่งก็คือว่าได้รับ พลัง ของจักรวาลนั่นเองนะครับ ความมงคลของพลอยนพเก้านี้ ตามตำราเนี้ย ก็จะคืออย่างนี้นะครับ เพชรยิ่งใหญ่ไพรีไม่มีกล้ำทับทิมนำ อายุยืน เพิ่มพูนผล อุดมลาภ ยศศักดิ์ ประจักษ์ดล มรกตกันภัยพ้น ผองเล็บงา บุษราคำ ฉายเสน่ห์ ไม่เสแสร้ง โกเมนแจ้งแคล้วผ่านภัย ใจสุขขา ภัยลินย้ำ ความร่ำรวย ช่วยนำพา มุกดาหาร เสน่หา หน้าเมียงมอง อันเพทายช่วยกันโทษที่โฉดเขา ไพฑูรย์เล่ากันฟอนไฟภัยทั้งผอง ดลบันดาลให้เทวามาคุ้มครอง สบสนองคุณค่าแจ้งแห่งนพรัตน์ สวัสดีครับ